ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือได้ผลลัพธ์ใหม่นะฮะคุณต้องเปลี่ยนวิธีการ ถ้าวิธีการเดิมๆของคุณอ่ะมันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีนะฮะคุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับ นะครับ ข้อ 5 คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำถ้าผิดกฎก็ต้องยอมรับแล้วก็เรียนรู้ที่จะไม่ทำผิดกฎอีกนะครับ ข้อที่ 6 อดีตปัจจุบันที่คุณทำมีผลต่ออนาคตอย่างแน่นอนนะครับเช่นคนที่ดูดคลิปคนที่ทำคอนเทนต์ซ้ำ อ่ะข้อที่ 7ให้ไปติดตามบัญชีที่คุณชอบและเป็นบัญชีที่ มีเนื้อหาเดียวกับที่คุณทำให้ไปติดตามเขาเลยอย่างเช่นคุณทำสายอาหารไปหาซิคนที่ทำสายอาหารเก่งๆอ่ะเป็นใครในประเทศไทยนี้หรือว่าไปติดตามบัญชีของต่างชาติก็ได้นะบัญชีของอเมริกาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยที่ creator เขาทำคอนเทนต์เก่งๆอ่ะไปตามเลย แล้วเราจะได้แรงบันดาลใจเราจะได้ไอเดียนะคะเราจะได้แรงบันดาลใจแล้วก็เราก็จะได้ไอเดียนะคะข้อนี้สำคัญมากอยากให้ไปทำนะฮะแต่ที่สำคัญติดตามบัญชีนี้ด้วยที่ TikTok Shop Creator _th นะครับเพื่อที่จะเอาความรู้ไปใช้ได้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ข้อ 8 ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอจะนำมาซึ่งความใจฟู นะฮะความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอจะนำมาซึ่งความใจฟูและข้อ 9 ข้อสุดท้าย ทุก success story ทุก success story หน้าหมันไส้เนาะทุก success story คือปากผมอะหน้าหมันไส้ทุก success story ที่ผมแชร์เป็นผลมาจากการใช้พลังงานและความพยายามของ creator ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเขาต้องพยายามและใช้พลังงานเยอะมากในการทำคลิปแต่ละคลิปในการไลฟ์เนี่ยไลฟ์ทีนึงก็4ชั่วโมง5ชั่วโมงนะครับนี่คือ9ข้อกลับไปที่คำถามยังอยู่ไหมอะคนถามว่าสินค้าเดิม ทำคลิป ได้กี่คลิปหรืออยากจะทำคลิปเยอะๆหลายๆคลิปแต่ใช้สินค้าเดิมอะต้องทำอย่างไร ต้องทำอย่างไรยังอยู่ไหมถ้าพี่ไม่อยู่เดี๋ยวผมปิดไลฟ์เลยยังอยู่ไหมครับปิดคอมดีกว่า เหนื่อยอะดูคอมแล้วเหนื่อยเนาะ ยังอยู่ปะพี่คนนั้นอะยังอยู่ปะ ผมว่ามีคนตอบได้อะมีคนตอบได้อะ เราจะใช้หลักการที่ เรียกว่า10รออยู่คืออะไรอ่ะมี9ข้อพี่10อะไรอ่ะมี9ข้อ9ข้อ law of attraction น้ำลายกระเด็นด้วย เอาแล้วพี่คนนั้นเขาหายไปไหนอ่ะคือผมปล่อยให้เขารอนานเกินไปแล้วเขาไปแล้วเหรอขอโทษพี่ ที่เขาบอกที่เขาถามเมื่อกี้อ่ะพี่โทรตามเขาหน่อยได้เปล่า พี่โทรตามเขาหน่อยได้เปล่า พี่โทรตามเขาหน่อยได้เปล่า รอเขาอยู่อ่ะพี่ร้องเพลงลูกเสือเปิดเพลงลูกเสือหน่อย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอมาเมื่อไหร่อ่ะ รอ แกอย่าเปิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ พี่ร้องเพลงลูกเสือตามผมอ่ะรอฉันรอเธออยู่แม้ไม่รู้เธอมาเมื่อไหร่ใช่ปะ อ่ะโอเค เราจะใช้หลักการ 3 C 4 องค์ 5 รูปพิมพ์ตามผม 3 C 4 องค์ 5 รูป ลีลาเนาะ พี่ลีลา3 C 4 องค์ 5 รูปขอข้อ1ข้อ2อีกรอบครับ พี่หนึ่ง ข้อหนึ่งคือคุณโพสต์อะไรบน TikTok ก็จะได้แบบนั้นนะคะสิ่งนั้นจะกลับมา ข้อสองก็คือ ผู้ตามนะคะผู้ติดตามไม่ได้มาไม่ได้อยู่ๆก็มาเองคุณต้องสร้างคอนเทนต์ให้เขาชอบ ไม่พิมพ์เหนื่อยแล้วผมก็ไม่พูดแล้วเหนื่อย พูด 3 C 4 องค์ 5 รูปนะครับ 3 C ผมบอกไปแล้ว C แรกคือ Customize C ที่2ก็คือ Content C ที่3คือ Consistent Customize คือการเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มไปเลย หาสเปค ผู้ติดตามหาสเปคคอนเทนต์ของคุณให้ได้ว่าคุณชอบแบบไหนไปสายไหนเอาให้สุดไปสายนั้นสายอาหารหรอสายกีฬาหรอสายแม่และเด็กเหรอครับสายอะไรอีกสาย อะไรอีกวะสายบัวเอ้ยไม่ใช่สาย สายอิเล็กทรอนิกส์หูฟังอะไรอย่างเงี้ยไปสายไหนก็สายหนึ่งนะครับอันที่สองก็คือ C ตัวที่สายมู สายมูผิดกฎเยอะหน่อยนะครับพี่ <laughs> สายไปแล้วอ่ะ C แรกคือ customize นะครับ C แรกคือ customize เดี๋ยวนะชื่อพี่อ่านว่าอะไรอ่ะ จอมฮี <laughs> ขอโทษ JOM จอมหมี เจ้าหมี JAOMHEE
เจ้ามี
เจ้าหมี
ผมเกือบอ่านไม่
อ่านผิดขอโทษครับขอโทษ ขอโทษจริงๆพี่อย่าโกรธนะอย่าโกรธนะขอโทษขอโทษขอโทษผมว่ามีคนอ่านผิดเยอะแหละขอบคุณคุณฟอร์ดนะคะฟอร์ดซองขอโทษมากครับเจ้าหมีกับคนใจบาปผมใจบาปจริงๆครับขอโทษขอโทษไปไม่ถูกแล้วเจ็บหัวปวดหัวเจ็บหัวแล้ว พี่เขายังอยู่ไหมหรือพี่เขาโกรธแล้วก็รายงานไลฟ์ของเราไปแล้วว่า พี่ขอโทษนะอย่ากดรายงานนะครับเจ้าหมีเจ้าหมีครับ เขาชื่อเจ้าหมีครับพี่ ยังอยู่ไหมอ่ะถ้าอยู่ส่งดอกไม้ให้ผมหนึ่ง <laughs> อ๋อยังอยู่ครับ
ขอดอกไม้เขาอีก
ฟอร์ดซองยัง ไปอ่านชื่อเขาผิดแล้วยังขอรางวัลเขาอีกขอโทษครับพี่C แรกคือ customize เนาะสายใดสักสายหนึ่ง C ตัวที่สองคือ content รูปแบบของการนำเสนอสินค้านะฮะ C เอาขอบคุณสำหรับกุหลาบครับเจ้าหมี C ตัวที่สามคือ consistency คือความสม่ำเสมอ สี่องค์ องค์ย่อมาจากองค์ประกอบ พิมพ์ตามผมนะพิมพ์ตามผมนะสี่องค์องค์ย่อมาจากองค์ประกอบ องค์ประกอบก็คือไม่ว่าคุณจะทำไลฟ์หรือทำคลิปหรือทำวิดีโอต้องมีองค์ประกอบนี้ อ่ะ องค์ประกอบแรกก็คือสร้างความอยากรู้ สร้างความอยากรู้นะครับสร้างความอยากรู้พิมพ์ตามผมนะสร้างความอยากรู้ ดูจุดเด่น คอนเทนต์ดี มี call to action ว่าตามข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่ง สร้างความอยากรู้ ดูจุดเด่น คอนเทนต์ดี มี call to action พี่เข้าใจว่าการไลฟ์มันเหนื่อยขนาดนี้ คือจริงๆไลฟ์มันไม่เหนื่อยหรอก แต่ กูทำตัวเองให้เหนื่อยอะ ทันเปล่า 3C ไม่ใช่ 2C สิ 3C บอกว่า 3C 4 องค์ 4 องค์ 5 รูปอ่ะเดี๋ยว 5 รูปมาบอก 3C C แรกคือ Customize โฟกัสเฉพาะเจาะจง C ตัวที่ 2 ก็คือ Content นะฮะรูปแบบของการนำเสนอสินค้า C ตัวที่ 3 ก็คือ Consistent ความสม่ำเสมอ ถ้าพี่ไม่ทันจริงๆนะ ไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวฟังผมไปเรื่อยๆ แล้วมาดูผมซ้ำๆผมก็พูดอย่างนี้แหละนะฮะสี่องค์ สี่องค์คืออะไร องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือสร้างความอยากรู้ตั้งแต่ต้นคลิปหรือว่าในไลฟ์นะคะเมื่อเราจะนำเสนอสินค้าอะไรเราต้องสร้างความอยากรู้ สร้างความอยากรู้มาลงสระอู มาลงสระอูใช่ปะเราหาคำเชื่อม มาลงสระอูแล้ว ดูจุดเด่น ดูจุดเด่น รูกับดู รูกับดูมันคล้องจองกันรู้กับดูมันคล้องจองกันสร้างความอยากรู้ดูจุดเด่น เด่นสระ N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  คอนเทนต์ดี คอนเทนต์ดีต้องลากเสียงด้วย พูดตามผมนะคอนเทนต์ดีลงสระ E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  ตามด้วยมี call to action มี call to action ท่องตามผม สร้างความอยากรู้ ชาวบ้านรู้ คือไม่ไหวแล้วอะ คือไม่ไหวแล้วอะ คือไม่ไหวแล้วจริงๆอะ เอาเหอะพี่ สร้างความอยากรู้ดูจุดเด่นคอนเทนต์ดีมี call to action มีคนสรุปไปแล้วนะครับ3 C 4 องค์5รูป5รูปมาจากคำว่ารูปย่อมาจาก5รูปแบบ มาจาก5รูปแบบ อันนี้จะตอบคำถามว่า ทำสินค้า พี่ผมหิวมากเลยอ่ะ ขออนุญาตจริงๆพี่ ขออนุญาต